ก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับ กลับเข้าสู่ช่วง Evolution New Podcast นะครับ ก็เป็นช่วงที่เราเนี่ยจะหยิบยกบทความที่เราเคยอัพไปแล้วเนี่ยแหละนะครับ เอามาพูดกันนะฮะ ในรูปแบบของเสียงนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ถนัดอ่านอะไรยาวๆ หรือว่าชอบฟังเพียงอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ก็จะเหมาะสมสำหรับคนประเภทนี้นะครับ เราก็จะพยายามนะฮะถ่ายทอดออกไปในหลายๆรูปแบบ เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ก็โอเคครับ ส่วนในวันนี้เรื่องที่เราจะนำมาพูดคุยกัน นั่นก็คือจากบทความที่ผมเคยอัพไปแล้วนะครับอตอนนี้อัปเดตเป็นหัวข้อบทความที่ชื่อว่าเกริ่นนำความเข้าใจข้อมูลมาจากไหนนะครับ ข้อมูลหรือ information เนี่ยนะครับ มันมาจากไหนอ่าหลายคนถ้าได้อ่านแค่นี้ก็อาจจะงงว่าอะไรข้อมูลคืออะไร แล้วเรากำลังจะพูดถึงอะไรกันอยู่นะครับ คือเราจะต้องเท้าความก่อนนะครับว่าคอนเซปต์เรื่องข้อมูลหรือ information เนี่ยนะครับมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อโต้แย้งนะครับ เป็นข้อโต้แย้งทางปรัชญาวิทยาศาสตร์ที่ถูกพัฒนานะครับ พัฒนามาจากองค์ความรู้ของของมนุษย์เรานี่แหละ ที่มีความรู้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ในทางชีววิทยานะครับผม และเมื่อมนุษย์เราเนี่ยมีความรู้ที่มากขึ้นในทางวิทยาศาสตร์ เราก็สามารถนำข้อมูลนั้นมาใช้เป็นข้อโต้แย้งนะครับ ด้วยกับหลากหลายวิธี หนึ่งในวิธีนั้นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ information หรือว่าข้อมูลนั่นเอง ซึ่งข้อโต้แย้งนี้เนี่ยเป็นที่โด่งดังนะครับจากศาสตราจารย์สตีเฟนเมเยอร์นะครับซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นนักปรัชญาวิทยาศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะครับ โดยผลงานที่ได้สร้างชื่อให้กับเขาเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็นในงานเขียนของเขาในปี สองพันเก้า นะครับ ที่ใช้ชื่อว่า Signature in the Cell ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานเขียนแนวปรัชญาวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาได้มีเป็นคอนเซปต์ที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับข้อมูลนี่แหละที่เราจะนำมาคุยกันนะครับ พร้อมทั้งข้อโต้แย้ง ซึ่งก็เป็นข้อโต้แย้งของทฤษฎีกำเนิดชีวิตนะครับ และทฤษฎีวิวัฒนาการนะครับผม ว่าเรื่องของ information เนี่ยหรือข้อมูลเนี่ยนะครับ มันได้วางอุปสรรคความยากให้กับทฤษฎีเหล่านี้อย่างไรนะฮะ ซึ่งโอเคแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะต้องบอกเลยว่าเราจะมาพูดกันแบบสรุปคร่าวๆนะครับ เป็นการเกริ่นนำนะครับ เกริ่นนำให้ได้เข้าใจคอนเซปต์ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้กลับมาคุยกันต่ออย่างแน่นอนนะครับผม โดยประเด็นในหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ซึ่งเกี่ยวกับความซับซ้อนและข้อมูลที่มีความหมายที่แฝงอยู่ในสิ่งมีชีวิต ซึ่งเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของสิ่งมีชีวิตที่ขาดไม่ได้นะครับ ในปัจจุบันเมื่อผู้คนได้ยินคำว่า information revolution เนี่ยนะครับ หรือการปฏิวัติข้อมูลเนี่ย พวกเขาก็มักจะคิดถึงซอฟต์แวร์โค้ด วงจร ไอ ซี โทรศัพท์มือถือ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ และอื่นๆ ซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ได้ขบคิดกันเลยนะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตหรือการเกิดอย่างไร ในการที่จะเข้าใจเรื่องนี้นะครับ เราจะต้องย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ในตอนที่เจมส์วัตสันและฟรานซิสคริกเนี่ยได้เผยโครงสร้างทางเคมี และคุณสมบัติการแบกรับข้อมูลของ ดี เอ็น เอ เป็นครั้งแรก จากนั้นนักชีววิทยาก็ได้เข้าใจนะครับว่าสิ่งมีชีวิตนั้นเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงที่ขึ้นอยู่กับข้อมูลดิจิทัล ข้อมูลนั้นในกรณีของชีวิตเนี่ยก็คือพื้นที่ตัวอักษรรหัสทางเคมี สี่ ตัว A T G และ C นั่นเองครับ ซึ่งอยู่ในเกลียวคู่ของ Double Helix ซึ่งเป็นโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าการจะพูดเกี่ยวกับข้อมูลทางชีวภาพในสิ่งมีชีวิตให้เข้าใจได้ทุกมิติในโพสต์เดียวเนี่ยก็คงจะเป็นการยากนะครับ ดังนั้นเนี่ยในโพสต์นี้เราจะพูดโดยสรุปความคร่าวๆนะครับ หากว่ามีใครเคยได้อ่านงานของดอกเตอร์สตีเฟนเมเยอร์เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานชิ้นแรกของเขา Signature in the Cell หรือในลำดับต่อมาเนี่ยก็คือ Darwin's Doubt นะครับ ก็จะทราบดีว่าส่วนใหญ่จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือการพูดถึงในเรื่องของเอ่อสิ่งที่เป็นรากฐานของสิ่งมีชีวิตเลยก็ว่าได้ เพราะว่าไม่ว่าสิ่งมีชีวิตจะมีความเรียบง่าย หรือความซับซ้อนเพียงใด พื้นฐานของสิ่งมีชีวิตล้วนจำเป็นจะต้องมีข้อมูลทางชีวภาพด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ แล้วเหตุใดข้อมูลจึงสำคัญ นั่นก็เพราะว่าข้อมูลในสิ่งมีชีวิตนี้คือข้อมูลคำสั่งที่ใช้เป็นคำแนะนำในการสร้างทุกๆรายละเอียดของชีวิต ไม่ว่าจะตั้งแต่เซลล์สมองไปจนถึงรูปร่าง ใบหน้าที่เรามองเห็นได้จากภายนอกเนี่ยนะครับ หรือทุกๆอย่างในสิ่งมีชีวิตเนี่ยล้วนถูกกำหนดเอาไว้อยู่ในข้อมูลทางพันธุกรรม ทฤษฎีวิวัฒนาการเนี่ยได้อ้างว่าสิ่งมีชีวิตนั้นบังเกิดขึ้นด้วยกับบรรยากาศตอนต้นของโลก จนสามารถก่อให้เกิดสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวหยาบๆขึ้นมาได้ จากนั้นก็วิวัฒนาการผ่านกาลเวลาไปสู่สิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนขึ้นได้มากมาย วิวัฒนาการนั้นให้ความสำคัญในการตั้งสมมติฐานกับสิ่งที่เป็นกระบวนการการวิวัฒนาการ มากกว่าจะพูดถึงแหล่งที่มาหรือแหล่งกำเนิดของข้อมูลในสิ่งมีชีวิตนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ในวงการของวิวัฒนาการนะครับ ถึงความน่าฉงนใจนี้ ในด้านของโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ย หากคนที่มีความรู้ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็จะรู้ดีว่า หากคุณต้องการคุณสมบัติใหม่ๆ หรือแม้แต่โปรแกรมใหม่ๆ คุณจำเป็นจะต้องป้อนรหัสใหม่ๆ คือเลขฐานสองนะครับ ซึ่งเป็นชุดข้อมูลที่เฉพาะเจาะจงในการออกคำสั่งสำหรับการสร้างฟังก์ชันใหม่ๆเข้าไป แต่ในทางชีววิทยานั้น รหัสนี้ก็คือรหัส ดี เอ็น เอ นะครับ ที่เป็นข้อมูลที่เฉพาะเจาะจงในการสร้างฟังก์ชัน และอวัยวะต่างๆ ซึ่งเป็นตัวกำกับของสิ่งมีชีวิต ให้มีลักษณะเป็นอย่างไร กระบวนการวิวัฒนาการมักจะอ้างเสมอว่า การได้มาซึ่งลักษณะใหม่ๆของสิ่งมีชีวิตนั้น ได้มาด้วยกับพลังของการกลายพันธุ์แบบสุ่ม จากการคัดเลือกโดยธรรมชาติ แต่ถ้าว่ามันไม่มีคำอธิบายทางกระบวนการวิวัฒนาการทางเคมีใดๆ ที่สามารถอธิบายได้อย่างแท้จริงว่า การได้มาซึ่งข้อมูลใหม่ๆ ที่ยังประโยชน์ต่อการสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ขึ้นมาได้นั้น มันเกิดขึ้นได้อย่างไร โดยเฉพาะคำถามที่ว่าข้อมูลที่มีความหมายเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรในตอนแรก เพราะในการสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ขึ้นมาได้นั้น มันจำเป็นจะต้องใช้รหัสพันธุกรรมใหม่ๆ อย่างมหาศาลนะครับ ซึ่งการผันแปรในระดับเล็กหรือ minor variation ที่เราสามารถทำการสังเกตได้เนี่ย มันไม่เพียงพอนะครับ ไม่เพียงพอและไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ในการสร้างข้อมูลใหม่ๆให้กับสิ่งมีชีวิตได้ หรือแม้แต่การกลายพันธุ์ภายในยีนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสร้างข้อบกพร่องให้กับตำแหน่งยีน หรือเป็นการสลับ หรือเป็นการเล่นซ้ำนะฮะ กับชุดข้อมูลเดิม เป็นการลดทอนจากชุดข้อมูลเดิมที่มันมีอยู่ ชุดข้อมูลเดิมที่มันมีอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งนั่นคือความหมายของการกลายพันธุ์ แต่ถ้าว่าการกลายพันธุ์ที่เป็นการสร้างข้อมูลทางพันธุกรรมใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย มันไม่เคยมีมาก่อนนะฮะ และก็ยังไม่มีการทดลองใดที่สามารถสร้างข้อมูลขึ้นมาได้ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทฤษฎีวิวัฒนาการ ในการอธิบายการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งมีชีวิตหนึ่ง ไปเป็นอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่ง หรือจะพูดแบบสรุปไทม์ไลน์เลยเนี่ยก็คือ จากแบคทีเรียในอดีตเนี่ยจนมาเป็นมนุษย์ในปัจจุบันเนี่ย มันจำเป็นต้องมีกระบวนการการสร้างข้อมูลที่มหาศาลมากนะครับ ดังนั้น เรื่องของข้อมูลเนี่ยจึงเป็นหลักสำคัญของสิ่งมีชีวิตอย่างมาก ที่เราจะมองข้ามไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ซึ่งทฤษฎีดาร์วินเนี่ย จะไม่สามารถข้ามมันไปได้ เพราะถ้าไม่มีกระบวนการที่สามารถอธิบายการเข้ามาของข้อมูลใหม่ๆ อันก่อให้เกิดสิ่งมีชีวิตใหม่ๆได้เนี่ย สมมุติฐานทั้งหมดล้วนต้องดับสิ้นลงไปทั้งสิ้นฮะ เพราะความสำคัญในส่วนของข้อมูลของสิ่งมีชีวิตอย่างรหัส ดี เอ็น เอ เนี่ย ได้กลายเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าในตอนนี้ ว่ามันมีการปฏิวัติข้อมูลที่แตกต่างกันมากมาย ได้ปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์ของชีวิตครับ มันไม่ใช่การปฏิวัติทางการค้นพบหรือการประดิษฐ์ของมนุษย์นะฮะ แต่มันคือการปฏิวัติที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่มขึ้นอย่างมาก ในข้อมูลที่มีอยู่ในโลกของสิ่งมีชีวิตเอง ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็อย่างเช่นการระเบิดในยุคแคมเบรียนนะครับ ก็เมื่อประมาณ ห้าร้อยสามสิบ ล้านปีก่อน ที่เป็นการปรากฏขึ้นของสิ่งมีชีวิตในรูปแบบใหม่ มากมายหลากหลายไฟลัมอย่างกระทันหันฉับพลัน โดยไม่มีรูปแบบที่อยู่ก่อนหน้าพวกมันเลยครับ ซึ่งพวกมันเนี่ยเกิดขึ้นมาอย่างกระทันหันในช่วงเวลาสั้นๆนั่นเองครับ แต่เมื่อเราพูดถึงในแง่ของข้อมูลแล้ว นี่มันไม่ใช่เพียงแต่การเกิดขึ้นของสิ่งมีชีวิตใหม่ๆที่หลากหลายฉับพลันพร้อมกันเท่านั้นนะครับ แต่นี่เนี่ยคือการระเบิดของข้อมูลครั้งใหญ่เลยครับ ซึ่งนี่เนี่ยได้เป็นการวางอุปสรรค ที่ไม่อาจจะก้าวข้ามต่อการวิวัฒนาการอย่างค่อยเป็นค่อยไปของดาร์วินได้ครับ ทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์รู้แล้วนะครับว่าการสร้างสิ่งมีชีวิตและสร้างรูปแบบใหม่ของชีวิตจากรูปแบบชีวิตที่เรียบง่ายนั้นต้องการข้อมูลใหม่ๆจำนวนมหาศาล ประเภทของข้อมูลที่ปรากฏอยู่ภายในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตคือข้อมูลที่ระบุซึ่งลำดับของอักขระที่มีความสำคัญต่อฟังก์ชันของลำดับโดยรวมนะครับ มันไม่มีกระบวนการทางกายภาพหรือทางเคมีที่ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการผลิตข้อมูลโดยเริ่มจากสารตั้งต้นทางกายภาพ หรือทางเคมีล้วนๆได้เลยครับ ด้วยเหตุผลนี้ทฤษฎีวิวัฒนาการทางเคมี ได้ล้มเหลวในการ เปิดเผยความลึกลับของต้นกำเนิดข้อมูลของชีวิตแรก แม้กระทั่งเซลล์ที่มีชีวิตเซลล์แรก หยาบๆที่กล่าวกันว่ามีความเรียบง่ายเนี่ย ซึ่งอันที่จริงก็ไม่ได้เรียบง่ายอยู่ดีนะครับ หากเราไปดูสิ่งที่ดอกเตอร์ไมเคิลบีฮีได้นำเสนอให้เราได้เห็น แต่กระนั้นก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะกล่าวว่ามันเป็นเซลล์ แรกที่เรียบง่ายหรือหยาบๆมากน้อยเพียงใดเนี่ย มันก็ยังจำเป็นจะต้องใช้ข้อมูล ในตอนแรกเริ่มในการที่จะสร้างมันนะครับ ซึ่งคำถามก็คือข้อมูลมาจากไหน อย่างไรนะฮะ ความบังเอิญก่อให้เกิดการเรียงตัวของข้อมูลที่มีความหมาย จนกระทั่งก่อให้เกิดสิ่งมีชีวิตในตอนต้นได้อย่างไรกัน ซึ่งหลายคนมักจะยกการทดลองของมิลเลอร์มาอ้างเรื่องต้นกำเนิดของชีวิตนะครับ ซึ่งอันที่จริงเนี่ยมันไม่ได้ใกล้เคียงกันแม้แต่น้อยเลย และยังถือว่าไกลโขมากครับกับคำว่าชีวิตแรก อีกทั้งมันยังถูกพิสูจน์หักล้างไปแล้วเรื่องการกำเนิดในตอนต้น ซึ่งเอาเข้าจริง มันก็ไม่ได้อธิบายการได้มาของข้อมูลแต่อย่างใดเลยนะครับ การทดลองนี้ ซึ่งหากใครอยากทราบรายละเอียดเนี่ยก็สามารถไปรับชมคลิปของเราที่ได้นำเสนอไปสำหรับข้อโต้แย้งในเรื่องนี้นะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ในช่อง Evolution News Thailand ของเรานะฮะ ในทาง YouTube นะครับ จะมีคลิปวิดีโอหนึ่งอยู่นะครับ เป็นการตอบโต้ การทดลองของมิลเลอร์นะฮะ เอาละครับ แต่เราจะกลับมาหัวข้อเดิมของเราก่อนนะครับ หากคุณเคยดูสารคดีเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ของอียิปต์โบราณ คุณคงเคยเห็นอักษรคล้ายภาพใช่ไหมครับ ซึ่งนั่นเนี่ยเรียกว่าอักษรไฮโรกลิฟครับ แน่นอนว่าหลังจากที่เราเข้าใจการถอดความของตัวอักษรเหล่านั้น โดยใช้ศิลาโรเซตตาถอดความหมาย เราก็พบได้ทันทีว่านั่นคืออักษรที่เต็มไปด้วยความหมาย และนั่นคือข้อมูล ซึ่งเมื่อเราใช้เหตุผลที่สืบสาวย้อนกลับไป เราคงรู้ได้ว่า ที่มาของอักษรนี้ จะต้องมาจากช่างชาวอียิปต์ที่มีสติปัญญา ได้ทำร่องรอยนี้ไว้อย่างแน่นอนครับ แน่นอนว่ารวมถึงในปัจจุบัน หากเราได้อ่านหนังสือ The Origin of Species ข้อมูลในหนังสือนั้นย่อมมาจากชาลส์ดาร์วินที่เป็นมนุษย์ที่มีสตินึกคิดอย่างแน่นอน ถูกไหมครับ หรือไม่ว่าจะหนังสือเล่มใดๆก็ตามนะครับ มันย่อมมาจากนักเขียน ผู้มีเจตจำนงในการร้อยเรียงความหมายจนเกิดข้อมูล หากคุณได้ไปพักร้อนณชายหาดอันแสนสวยสักแห่งหนึ่งเนี่ย แล้วพบว่ามันมีรอยเขียนบนหาดทราย อาจจะเขียนเป็นรูปหัวใจพร้อมกับชื่อของใครคนหนึ่ง คุณคงจะคิดได้อย่างทันทีว่าคงมีใครสักคนที่เขียนมันไว้ เพื่อบอกรักใครบางคน และโปรดรู้ไว้ครับ นั่นคือรูปแบบหนึ่งของข้อมูล โดยในหนังสือ Signature in Cell เนี่ย เมเยอร์ก็ได้หยิบยกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่เขาได้แสดงให้เห็นถึงความน่าฉงนใจของข้อมูลที่มีความหมายนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างที่เขาได้ระบุเอาไว้เนี่ย มาให้ฟังแบบสรุปสรุปกันแล้วกันนะครับ เขาบอกเราให้ลองนึกดูนะครับว่า หากคนที่อยู่อีกที่หนึ่ง เช่นสมมติอีกคนหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ แอล เอ พิมพ์ข้อความในการสั่งงานให้เพื่อนจาก แอล เอ เนี่ยส่งแฟกซ์ไปยังคนที่อยู่นิวยอร์ก ข้อความที่ส่งไปถึงคนที่อยู่นิวยอร์กเนี่ยออกมาจากเครื่องแฟกซ์ถูกไหมครับ เป็นกระดาษที่มีหมึกพิมพ์ ซึ่งมีข้อความที่มีคำสั่งที่พิมพ์โดยคนที่อยู่ที่ แอล เอ ในกระดาษนั้น ซึ่งเป็นข้อความที่เป็นคำสั่ง และก็เป็นข้อมูลในการสั่งงานให้คนที่อยู่นิวยอร์ก พอจะตามทันไหมครับ ก็คือคนหนึ่งเนี่ยอยู่ แอล เอ ส่งแฟกซ์ไปหาคนที่อยู่นิวยอร์ก คนที่อยู่นิวยอร์กก็ได้รับแฟกซ์นั้นออกมาเป็นกระดาษที่มีหมึกพิมพ์ข้อมูลคำสั่งของคนที่อยู่ แอล เอ เนี่ยส่งมา ถูกไหมครับ คำถามก็คือข้อมูลคืออะไร ข้อมูลมาจากไหนครับ จากประโยคนี้ ตัวของกระดาษเนี่ยใช่ข้อมูลไหมครับ ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ เพราะมันเป็นเพียงแค่แผ่นกระดาษที่เอาไว้รองรับการพิมพ์ของข้อมูล แล้วตัวของน้ำน้ำหมึกที่พิมพ์ลงไปเนี่ยใช่ข้อมูลหรือเปล่าครับ แน่นอนว่าตัวของหมึกเนี่ยก็ไม่ใช่ข้อมูลนะฮะ เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่น้ำหมึกที่ทำให้ตัวอักษรเนี่ยมันติดสีให้เราอ่านออกถูกไหมครับ แล้วตัวของอักษรนะครับ มันใช่ข้อมูลโดยตัวของมันไหม ซึ่งแน่นอนว่าตัวอักษรเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอักษรจีน อักษรภาษาไทย อักษรภาษาอังกฤษนะฮะ โดยตัวของมันเนี่ยมันไม่ใช่ข้อมูลโดยตัวนะฮะ เพราะมันเป็นแค่เครื่องมือที่เราเอาไว้ใช้สื่อสารกันถูกไหมครับ เพื่อให้อีกคนหนึ่งเข้าใจเรา เราจะคุยกับชาวต่างชาติ เราก็ใช้ภาษาอังกฤษกับเขาใช่ไหมฮะ เราคุยคนไทยเราก็พูดภาษาไทย ซึ่งโดยตัวของของของตัวอักษรน่ะ กอไก่หรือ เอ บี ซี น่ะ มันไม่ได้เป็นข้อมูลโดยโดยตัวของตัวมันเองถูกไหมฮะ อ่า แต่ถ้าตัวอักษรเนี่ย มันเป็นการเรียงตัวเพื่อให้เกิดประโยค เพื่อให้เข้าใจข้อมูลนะครับ พอจะตามทันไหมครับ ตัวอักษรไม่ใช่ข้อมูลโดยตัวของมัน แต่มันมีอยู่เพื่อให้เราเนี่ยจัดเรียงตัวอักษรให้เป็นประโยคให้มีความหมาย และหลังจากที่มีความหมายแล้วมันจึงเป็นข้อมูลนะฮะ ดังนั้นประเด็นคือ เจตจำนงของการเรียงอักษรเป็นประโยคจนเกิดข้อมูล จนเกิดคำสั่งเนี่ยมาจากไหนครับ ซึ่งแหล่งที่มาของข้อมูลที่มีเจตจำนงเนี่ยจริงๆมาจาก มาจากอะไรครับ ไม่ใช่มาจากกระดาษ ไม่ใช่มาจากน้ำหมึก ไม่ใช่มาจากตัวอักษรของมันเอง แต่เจตจำนงในการเรียงของตัวอักษรจนเกิดข้อมูลเนี่ยมันมาจากสมองและความคิดของคนที่มีสติปัญญาครับ ที่พิมพ์คำสั่ง เพื่อเพื่อไปสั่งคนที่อยู่นิวยอร์กถูกไหมครับ จากประโยคข้างต้น อืม ดังนั้นข้อมูลเนี่ยมาจากมันสมองความคิดของคนที่อยู่ แอล เอ ส่งไปสั่งการให้กับคนที่อยู่นิวยอร์กนั่นเองครับ และนั่นคือที่มาของข้อมูลในกรณีข้างต้นนี้ โอเคครับ ก่อนจะจากกันไปอีกนิดหนึ่งนะครับ เราจะขอทิ้งท้ายสั้นๆเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะฮะ โดยเมเยอร์เนี่ยก็ยังได้บอกอีกนะครับว่า ซึ่งโอกาสในการเรียงตัวของข้อความนั้นถือว่ายากแล้วนะฮะ แต่ว่าการเรียงตัวของข้อความที่เป็นประโยชน์และมีความหมาย หรือเกิดเป็นคำสั่งได้เนี่ยยากยิ่งกว่าครับ อ้าว แล้วมันเป็นยังไง มันต่างกันยังไงล่ะ การเรียงตัวอักษรที่มีความหมาย กับการเรียงตัวอักษรแบบไม่มีความหมาย มันจะต่างกันสักเท่าไหร่เชียวใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเรามายกตัวอย่างง่ายๆสั้นๆให้ดูกันแล้วกันนะครับ สมมุติว่า ผมพิมพ์ลงในกระดาษนะครับว่า อาจเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วกันว่า L K J F D P C O S C O A S D K S N D L K M A S ผมพิมพ์อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโดยมันไม่สามารถที่จะ อ่านรู้เรื่องเลย นะฮะถ้าใคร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 พอจะอ่านภาษาอังกฤษออกเนี่ยก็จะรู้ว่ามันผิดหลักอะไรไวยากรณ์ผิดการใช้ ตัว สระผิดอะไรไปหมดเลยอ่านไม่รู้เรื่องแล้วมันก็ไม่มีความหมายด้วย อันนี้เนี่ยคือตัวอย่างของการจัดเรียงของตัวอักษรที่ ไม่มีความหมายครับ ดังนั้น มันมันย่อมอาจจะเกิดจากการเดาสุ่มได้ถูกไหมครับผมพิมพ์คีย์บอร์ดมั่วๆมันก็เกิดอักษรมั่วๆขึ้นมาได้เช่นนี้นะฮะซึ่ง ก็ไม่น่าจะแปลกใจอะไรถ้าสิ่งนี้เกิดจากการแรนดอม แต่ถ้าว่าข้อความที่เกิดจากการเรียงตัวแบบมั่วๆนี้เนี่ย มันไม่ได้นำไปสู่การสร้างคำสั่งหรือการสร้างข้อมูล ที่มีความหมายได้แต่อย่างใดเลยนะครับถูกไหมครับ มันเหมือนกับคนที่พูดไม่รู้เรื่อง แล้วก็สมมุติว่าผมพูดอะไรออกไปเมื่อกี้ที่เป็นตัวอักษรมั่วๆแบบเมื่อกี้ คุณผู้ฟังก็จะฟังไม่รู้เรื่องว่าผมจะสื่ออะไร ซึ่ง ต่อให้นั่นเป็นตัวอักษรแล้วนะครับแต่เมื่อมันเรียงผิดที่ผิดทางเนี่ยมันไร้ความหมายมันไร้ค่าไร้ข้อมูล แล้วก็ดูจะไม่ไม่มีประโยชน์อะไรใดๆเลยถูกไหมครับ แต่ถ้า ถ้าเอาใหม่ ผมเรียงข้อความใหม่ล่ะ โดยผมพิมพ์ พิมพ์ในคอมพิวเตอร์สั้นๆว่าสมมุติผมเรียงเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษว่า R U N ที่อ่านว่า run แล้วก็ A W A Y away F R O M from M E me เมื่อเราอ่านรวมๆกันแล้วเนี่ยก็จะได้ว่า run away from me อันนี้ก็คือภาษาอังกฤษถูกไหมฮะ อ่ะทีนี้ เราเราเริ่มจะเข้าใจและเป็นคำเป็นคำศัพท์ที่มีความหมายแล้วใช่ไหมครับ อ่า run away from me ก็ประมาณว่าอ่าออกไปจากฉันใช่ไหมวิ่งออกไปจากฉัน อ่ามันเริ่มมีมันเริ่มเป็นคำสั่งแล้วยังฮะ อ่า มันเริ่มหนึ่งมีความหมายสองมันเป็นคำสั่งละใช่ไหมครับหากเราไปพูดกับใครสักคนแต่ว่าอย่าไปพูดอย่างนั้นดีกว่านะครับอันนี้เป็นยกตัวอย่างเฉยๆ สมมุติเราพูดเล่นๆออกไป run away from me เราบอกใครสักคนเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราไปสั่งเขาถูกไหมฮะว่าเอ้ยออก ถอยออกไปจากฉัน หรือ วิ่งห่างออกไปจากฉันอะไรเงี้ย อืม มันก็คือเริ่มเป็นประโยคคำสั่งหรือยังครับ เป็นประโยคคำสั่งแล้ว เพราะว่าอะไรล่ะครับ ก็เพราะว่ามันเป็นข้อความที่มีข้อมูลแล้ว และคุณผู้ฟังผู้ที่ได้รับฟังเนี่ย เขาก็ฟังเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ แล้วผมจะถามอย่างนี้ ไอ้ ข้อความแรกกับข้อความที่สองเนี่ย มันต่างกันยังไงล่ะครับ อ่า เราก็อาจจะเข้าใจได้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับว่ามันต่างกันตรงที่ว่าอันแรกเนี่ยมันเรียงกันมั่ว กับอันที่สองเนี่ย มันเรียงกันถูกต้องมีความหมายเข้าใจได้มีคำสั่งและเป็นข้อมูล อ่า ดังนั้นการพิมพ์ประโยคมั่วๆ มัน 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 มันอาจจะง่ายกว่าที่จะพิมพ์ แต่มันจะไร้ค่าไร้ความหมาย และไร้ความเป็นข้อมูลถูกไหมฮะ แต่การพิมพ์ข้อความที่จะต้องเรียงให้ถูกต้อง เรียงให้มีความหมาย เรียงให้เป็นคำสั่งข้อมูล มันย่อมยากกว่า เพราะอะไรครับ เพราะมันต้องใช้เจตนา เจตจำนง ในการที่จะสื่อสาร ในการที่จะเรียงเพื่อสื่อสารข้อมูลออกไป ให้ผู้ที่รับสารเนี่ย ฟังรู้เรื่องว่าจะเอาอะไร ถูกไหมครับ อืม อ่า และนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ จาก ข้อความสั้นๆง่ายๆ ที่ผมได้ยกมาให้ ให้ชมกันนะครับ และนี่เองเนี่ยแหละครับ ที่เป็นส่วนที่ ดอกเตอร์เมเยอร์เนี่ย ได้ใช้โต้แย้งทฤษฎีวิวัฒนาการ ซึ่งเราได้หยิบยกมาเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่เฉพาะในส่วนนี้เองเนี่ย มันเป็นคอนเซปต์ใหญ่ที่ทำให้ทฤษฎี วิวัฒนาการของดาร์วินเนี่ย นอกจากจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับปัญหานี้แล้ว ปัญหาของข้อมูลเนี่ย และอีกทั้งจาก ประสบการณ์รอบกายของพวกเราบ่งชี้ว่าข้อมูลที่มีความหมายล้วนมาจาก สิ่งที่มีสติปัญญา ดังนั้นเช่นเดียวกันกับข้อมูลที่มีความหมายในสิ่งมีชีวิตนะครับ ย่อมเข้าใจได้ไม่ยากว่า หากเราสืบสาวไปยังแหล่งที่มาแล้ว ย่อมต้องมาจากผู้ที่มีสติปัญญาอย่างแน่นอนครับ หาใช่กระบวนการทางวัตถุที่มืดบอด ไร้ทิศทาง และไร้สติปัญญาแต่อย่างใดไม่ และวันนี้ข้อมูลที่เราจะนำมาพูด ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นการเกริ่นนำให้เข้าใจคอนเซปต์ของข้อมูล นะครับ information ที่เดี๋ยวเรา จะได้มาคุยกัน ในครั้งต่อๆไปนะฮะ ก็ หวังว่าคงจะได้เข้าใจคอนเซปต์โดยภาพรวมกันไว้ก่อนนะครับว่า ข้อมูลคืออะไร ส่วนวันนี้ก็ขอจากลาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อๆไป ใน อี พี ต่อๆไปครับผม